ค่ะบีบใส่เข้าไปข้างในค่ะ
ลูกพี่บีบเลยค่ะลูกพี่บีบเลยค่ะ
นั่นแหละ
เออ
เยี่ยมมาก
โอเค
แล้วก็ใช้เป็นขนมปังนะคะใส่เข้าไปข้างใน นี่แล้วก็บีบครีมอีกรอบนึงเลยค่ะ
บีบอีกทีค่ะลูกพี่
ปึ๊บนี่
บีบเลยค่ะนี่ของหนูอยู่นี่
อ่ะน้องมาลีใส่นี่ค่ะ
บีบสองมือเลยก็ได้ลูกเออ
ลีลาการบีบน่ารักมาก
โอเค สีฟ้าใช่ไหมคะน้องมาลี
ลักษณะชิ้นนี้จะใหญ่มากนะคะ
พิเศษค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะใส่อันนี้ก่อนค่ะ
อ้าว ใส่
ใช่แล้วก็ตกแต่งได้เลยค่ะ
ปึ้ ง
เอาอีกไหม
เป็นเจลลี่สีฟ้าเอาสีอะไรคะสีฟ้ายังมี
เอาอีกไหม
ปกติลูกพี่เขาชอบทานของหวานไหมคะแม่โบ
ก็ชอบค่ะแต่ต้องเป็นของที่แบบ เขากินจริงๆเขาจะไม่แบบเจออะไรก็กินไม่
สีนี้ให้ด้วยแล้ว
แต่เขาไม่ทานยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
มีเมนูไว้หลอกล่ออีกหนึ่งเมนูจากเชฟ
เอาใส่ครีมอีก
ใช
จาดีค่ะ
่ เนี่ยกลับบ้านก็เนี่ยแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ
โอ้ยช่วยพี่ทำด้วยเหรอคะขอบคุณค่ะของพี่ยังไม่สวยเนาะช่วยพี่ด้วยขอบคุณ
ค่
อยากบีบ
มากค่ะ
ะ
เพิ่ม
แล้วของพี่ใส่สีอะไรดีคะ
ใส่สีอะไรลูกเอาสีเขียวไหมสีเขียวไหมคะ
ของพี่จะดีสีอะไรดี สีเขียวเนาะสีเขียว
อ่ะหนูตักเลยหนูตักเลยลูก
ช่วยให้พี่จาดีหน่อยทำให้พี่จาดีหน่อย
จึ๊บ
ใส่อันนี้นะคะ
โอเค ยิ้มหน่อยสิยิ้มหวาน
ลูกพี่ ลูกพี่ตักขึ้นมา1 เม็ดถ้วนค่ะ
หนึ่งเม็ด
ทำไมพี่จะดีน้อยจังคะ
ต้องค่อยๆค่ะค่อยๆใช่
ค่อยๆอ๋อ
ค่อยๆเรียงให้สวยๆ
มีอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ๋อ
ใช่
2 เม็ดค่ะแล้ว
เอาไหมคะหลังจากนั้นเอาขนมปังใส่ได้นะคะข้างบนค่ะ
จะบีบค่ะพี่เชฟ
อันนี้ใส่ขนมปัง
นี่ใส่นี้ได้เลยค่ะขนมปัง
ใส่ขนมปังก่อนลูก
อ๋อ
คราวนี้ชั้นบนสุดแล้วจะใส่ครีมกันอีกชั้นหนึ่ง
ใส่อีกอ้าวใส่อีก
น้องมาลีใส่ของน้องมาลีเลยค่ะ นี่ มีแววนะคะดูมีแวว
เขามีแบบว่ามุมของการเป็นเชฟมุมของการบีบ
มีแววอยู่
มีความตั้งใจค่ะ
นะคะ
ใช่
โอเคนะคะ
มีหมุนๆด้วยนะคะ
อ๋อ
กล้ามเนื้อมือได้อยู่ค่ะ
ให้ตั้งเป็นยอดโอเค
มาบนสุดกันจะใส่เป็นมัชเมลโล่ค่ะมีให้เลือกเลยค่ะว่าจะเป็นดอกไม้เป็นหัวใจเป็นอะไรได้เต็มที่เลยค่ะได้เลย
อ้าว เอาอันไหนคะเอาอันนึงเอาหัวใจก็ได้ค่ะ
เปลี่ย น ได้ค่ะไหนได้
โอเคแปะไปเลยแปะเหมือนอันนี้เลยค่ะ
พี่หลบให้พี่หลบให้
อ่าไปแปะอันของพี่เชฟให้
ขอบคุณค่ะ
อีกอันนึงอีกอันนึงไม่
ด้วย
ของน้องมาลีด้วยของน้องมาลีด้วย
ต้องกดขนาดนั้น เอาอีกอันนึงอีกอันนึง อึ๊บ
ว้าว
โอเค
เรียบร้อยค่ะผลงานน้องมาลีค่ะออกมาน่ารักมากไหนโชว์ผลงานหน่อยค่ะ
เอาโชว์พี่จ๋าเอาปิดฝาก่อน
นี่ผลงานพี่ซาดี
มารีโชว์พี่จ๋า
เตรียมกล้องกันไว้
โชว์ผลงานของ
หน่อย
ดีๆนะคะ
เราวันนี้หน่อยค่ะเย้
โชว์
โชว์หน่อยค่ะอันไหนมะลิทำคะ
สูงๆเลย
ปรบมือให้มะลิหน่อยค่ะ มะลิไม่ยิ้ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
สนุกอยู่ค่ะน้องยังชอบอยู่ยังสนุกอยู่ค่ะ
มะลิอยากทำอีกเหรอคะ มะลิอยากทำอีกไหมคะ อยากท
อ๋ออยากทำอีกอ่ะ
อ่ะงั้นหนูทำเลยอ่ะหนู
ำอยากทำ
เดี๋ยว
ทำเลย
อีก
พี่ช่วยเปิดอันนี้ให้ค่ะ
อยากทำอีก
อันนี้ค่ะ
อีกหนึ่งอันบีบวิปครีมลงไปก่อน
เยี่ยมมาก
อ๋อ มะลิชิมยังคะ มะลิได้ชิมยังลูก มะลิไม่คุยกับหนูเลยค่ะ
น้องตั้งใจค่ะน้อง
อ๋อตั้งใจอยู่
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม่ที่เห็นความตั้งใจของลูกนะคะเพราะปกติลูกจะอยู่แบบไม่อยู่นิ่งอ่ะไปนู่นไปนี่นี่เป็นกิจกรรมที่สามารถทำให้เขาอยู่กับตรงนี้ได้แล้ว
ใช น้องตั้งใจมาก
แสดง
ครีมเต็มหลอดแล้วค่ะ
ก็สวยงามมากค่ะ
ออกมาครีมเต็มหลอดค่ะนี่งั้นใส่หัวใจทั้งหมดไหมคะอันนึงค่ะ ปึ๊บนี
อ่า
่
เชฟค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการทำอาหารทำขนมแบบเนี้ย ช่วยในเรื่องของสมาธิของเด็กๆได้ดีมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ให้น้องมีสมาธิค่ะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยค่ะ
อ๋อ